สัตว์เทพผู้พิทักษ์บทที่สิบปราณเร้นลับแห่งจิต ม่านหมอกสีเงินลอยต่ำเคลื่อนตัวช้าๆท่ามกลางความเงียบลึกของหุบเขาเมคาเรน ราวกับสถานที่นี้ไม่ใช่โลกที่มนุษย์ควรเหยียบย่างแม้แต่เสียงลมหายใจของรานยังดังก้องในความเงียบจนเจ้าตัวต้องกลั้นไว้ชั่วครู่ ข้างหน้านั่นแหละ บ่อน้ำแห่งการเปิดผนึกเซนโคเอ่ยในใจของราน น้ำเสียงของสัตว์เทพสงบนิ่งทว่ามีบางอย่างในน้ำเสียงนั้นคล้ายซ่อนความกังวล ฉันเห็นแต่ผืนน้ำตื้นๆกับหินมอสเต็มไปหมดไม่มีอะไรดูพิเศษตรงไหนเลยนะ รานบ่นพึมพำขณะเดินเช้าไปที่ขอบบ่อลิงฮวาก้าวตามมาติดๆดวงตาเรียวสวยของเธอกวาดมองไปรอบๆด้วยความระแวดระวัง อย่าประมาทหลิงฮวากระซิบสถานที่ที่เซนโคพาเรามาไม่มีทางธรรมดา ทันใดนั้นน้ำในบ่อสั่นไหวก่อนจะกลายเป็นเงาแล้วกลายเป็นร่างมนุษย์คนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนรานเอง หืมใคร นายเป็นใครรานผงะไปหนึ่งก้าว ข้าคือความกลัวในใจเจ้าร่างเงานั้นเอ่ยเสียงเย็นข้าคือสิ่งที่เจ้าหนีมาตลอดอดีตความอ่อนแอความไม่เชื่อในตนเอง ทันใดนั้นเงานั้นก็พุ่งเข้าหา รานยกแขนขึ้นตั้งการ์ดแต่แรงมหาศาลทำให้เขากระเด็นไปชนโขดหินหอบหายใจแทบไม่ทัน นี่มันบ้าอะไรเขาตะโกนหลิงฮวาหยิบอาวุธจะเข้าช่วยแต่แสงสีทองจากตราเก้าหางบนแขนรานส่องสว่างปะทะพลังของเงานั้น นี่คือการทดสอบที่เจ้าต้องผ่านเพียงลำพังเซนโคเตือน รานกัดฟันขณะเงานั้นพูดใส่เขา เจ้ารู้ไหมว่าทำไมพ่อแม่เจ้าต้องตายเพราะเจ้าไร้พลังอ่อนแอและเพราะแบบเจ้าโลกนี้ถึงไม่มีวันเปลี่ยน คำพูดนั้นแทงลึกในใจรานกำหมัดแน่นหัวใจเต้นแรงทว่าภาพใบหน้าของแม่ที่เคยยิ้มให้ภาพพ่อที่อุ้มเขาวิ่งเล่นในทุ่งก็ผุดขึ้นในใจ ฉันอาจอ่อนแอในวันนั้นแต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเสียงเขากึกก้อง พลังจากภายในร่างปะทุขึ้นปราณสีฟ้าเจือทองระเบิดออกล้อมร่างเขาไว้เปลวแสงสว่างพุ่งจากพื้นราวกับท้องฟ้าแตก เงานั้นหวีดร้องก่อนจะถูกแสงสว่างกลืนหายไป เมื่อทุกอย่างสงบรานยืนอยู่กลางลานเงียบๆเสื้อผ้าขาดบางส่วนจากการปะทะแต่สีหน้าเปลี่ยนพลัง ตราเก้าหางบนแขนเขาเปล่งแสงชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เจ้าผ่านมันแล้วเซนโคเอ่ยเสียงชื่นชมหลิงฮวาวิ่งเข้ามาเจ้าบ้าฉันนึกว่าเจ้าจะตายแล้วนะ ฉันก็เกือบแล้วแหละรานยิ้มแหยแต่ดูเหมือนจะได้ของแถมกลับมาด้วยนะ เขายกมือขึ้นสะบัดฝ่ามือปราณฟ้าทองก่อรูปร่างเป็นดาบพลังจิตสวยงามล่องลอยกลางอากาศก่อนจะหายวับไป นี่มันพลังใหม่หรือหลิงฮวาถามตาโต อืมรู้สึกเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของฉันมาตลอดรานพึมพำกับตัวเอง ทว่าเบื้องลึกของป่ามีเงาดำกำลังมองพวกเขาอยู่จากที่ไกลๆดวงตาสีแดงคู่หนึ่งเบิกกว้างแล้ว หายวับไปกับสายลมหากคุณชอบการเดินทางของรานและพลังที่เขาเริ่มควบคุมได้อย่าลืม ชี้มือไปทางขวากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป